ดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ มื้อนี้แม่น้องอดามาตาม แม่วาดพี่น้อง แม่วาดฝันว่ารถหายพี่น้อง มั่นใจเลขสิออกพี่น้อง เฮาไปรับชมรับฟังเลยค่ะ ว่าเพิ่นฝันจังใดเพิ่นได้เลขตัวใดไปเลยค่ะ
ย่าฮอดบ้านบ่อยากฝันให้ว่า FC ถือก็บ่ลงทุนนำงวด51แม่นบ่ที่ว่าพ่อใหญ่เสียง
อืมๆฝัน
พ่อบ้านตายเนาะงวดนั้น
พ่อใหญ่เซียงตาย
เออเขาเจ้าก็ว่ามันออกใหม่ๆนี่เนาะ51หัวเต้าออกก็บ่มีคนลงทุนนำแม่วาดฝันอยู่ว่ามีแต่บ่อยากลงบ่อยากลงบ่มีคนลงทุนนำลงอยู่บ่ทายอยู่บ่
แม่นน่ะ อืม
<laughs> แม่น้องระดากับนนทิยาก็เลยว่าทายโลดเพื่อ FC เพิ่นลงทุนนำเลขเพิ่นตรงใจเพิ่นมักเพิ่นก็ลงทุนอย่าฟ้าวน้อยใจ
อืม
อืม
เคยลงจนว่าเป็นนางเอกช่องเนาะ
เป็นนางเอกช่องจ้ะ
เพิ่นก็ถามหาคือเก่าทำไมเดี๋ยวนี้แม่วาดหายไปไหนไม่เห็นลงช่องก็ต้องถามมีคำถามมา
จ้ะ
อืมถามมาตลาดก็มาถาม
คือเก่า น่ะถามบ่ซั่น
ถามเลขแล้ว
นั่นแหล้วก็มีแต่ FC แม่วาดนี่ล่ะแม่วาดไปไหนคือเก่านั่นแหล้วฝันอิหยังก็เว้าโลดเป็นแนวทางเพิ่นมักเพิ่นก็ซื้อเพิ่นบ่มักเพิ่นก็บ่ลงทุนนำเฮาก็ฝันไปตามความจริงอะล่ะงวดนี้คือได้ยินข่าวว่าฝันแล้ว
ฝันรถคันใหม่นี่
จ้า
อันว่าฉันว่ามันเสียเมื่อคืนนี่
เจ้าคือบ่ฝันงวดก่อน
นั่นล่ะเลยว่าเอ้ากูคือว่าฝันงวดก่อนมา
เดี๋ยว ถ้าเจ้าฝันงวดก่อนมันเข้า3โตพุ่นเด้เลขรถแม่วาด
แม่นแม่น
เลขรถเพิ่นยังจ้ะ
4737
4737
4737 ไป
เออ ขี่รถไปไสก็ว่าถูกบ่นี่โต๊ดถูกโต๊ด
จ้ะ
มันเป็น 7 737มันออก377แม่นบ่
บ่นี่มัน มือบ่แม่นน่ะนนทยามือเลขออกน่ะฝันอยู่ฝันว่าหลานชายที่อยู่โรงน้ำนี่เอาขี่กลับไปกลับมามึงมาขี่รถกูเฮ็ดหยังกลับไปกลับมากูบ่ให้คนอื่นขี่เด้
พวกหนูไปตามโค้งสุดท้ายบ่พอค่ะมันพอมันเข้า3โตแม่
ให้ข้อยขี่แหน่ อืมอืม แม่นแม่นอันคันไปโค้งสุดท้ายคันมื้อเลขออกนั่นคันไปเรือนนั่นก็สิถูกอยู่เพราะว่าเรา
ตาหายเนาะ บ่ได้ไปเฮียนเนาะไปหาอยู่ตลาดก็แม่วาดเคยสั่งไว้ว่าอย่าไปสัมภาษณ์อยู่เฮียนมันหม้องจอดรถแคบให้ไปสัมภาษณ์อยู่ตลาดเนาะ
บ่ซื้อเพราะว่าบ่ได้ซื้อ อือ นั่นแหละ เพราะว่าบ่ได้ไปขายของบ่ได้อันขายของมื้อนั้น
เป็นหยังเดี๋ยวนี้คือขายๆหยุดๆไปยามใดก็หาตัวยากวันหา
บ่มีเงินลงทุน
ทองก็หา อ๋อ
ฝากเด้อพี่น้องเพิ่นให้เลขไปเลยซื้อเด้อ
ซ่ อมรถบ่
ทั้งซ่อมซื้อรถมาซ่อมเนาะ
ซั่นแล้วคันซื้อรถมือสองอ่ะ
ฮะ บ่แม่นเราซื้ออั่นพี่สาวเลาซื้อให้
พี่สาวซื้อให้มันก็ได้ซ่อมจั่งซี้แหล้วหนูก็ว่ามันขี่ดีอยู่เดะรถบ่มีงวด
พี่สาวแฟนดีดี อือรถว่า
ขี่แบบสำบายใจแต่ว่าบัดได้ซ่อมเนาะรถหนูนั่น
อือ ได้ซ่อม
มือแรกบ่ได้ซ่อมแต่ว่าหนักใจตรงที่ใดยามมันแล่นมันว่าจั่งซี้แหม
อืออนุมัติ
มันว่าผ่อนผ่อน
<laughs> อันน่ะผ่อนผ่อน
มันบ่เลยบ่สำบายใจแหม
อือ
แล่นบัดใดมันว่าผ่อนผ่อนพะนะ
แม่น
มันบ่ว่ารถเงินสดเว้ยฝันจั่งใดฝันว่าได้มันเป็นหยังก่อ
มันเสีย
ฝันว่ารถหาย
แม่นแม่นเมื่อคืนนี่บัดนี้เลยขี่รถมอเตอร์ไซค์คันอัน3057นี่น
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
นำหาร
ำหา
ถเสีย
เดี๋ยวเด้อทะเบียนรถอันคันที่มันหาย
มอไซค์ทะเบียนรถคันที่หาย 4737
เลขรถ โอ้ยเขาจะมาขายหยังขอบคุณมากขอบคุณมาก เลขรถกระบะเนาะ
แม่น
หอยแครงอุ้ย
รถกระบะ
อยากอยู่แต่มันแพง <laughs> หอยแครง
4737โอ้ยถ้ามันงวดว่าหันฝันว่ารถหายนี่เขาสามตัวแม่วาดเอ้ย
เขาสามตัวนี่ไง
บัดนี้ฝันว่ามันหายขับมอไซค์ตามหาเลขรถมอไซค์ตัวใด
เออ มอไซค์ 3057
3057
อืม
หอยแครงหอยแมงภู่ใหม่ๆสดๆก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับขอเรียนเชิญกันได้โบกไม้โบกมือให้เราเห็นเลยรถเราจะจอดบริการท่านทันทีเมื่อต้องการจะซื้อหอยแครงหอยแมงภู่ หอยแครงหอยแมงภู่ใหม่สดจากทะเลมาแล้ว
ไปได้บ่
วันนี้เราได้นำหอยแครงหอยแมงภู่มาขายกันใน
หอยแข้งหอยแมงภู
ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาเมื่อสนใจจะซื้อหอยแครงหอยแมงภู่เอาไว้กิน
4737ฝันซ้ำนี่แมันบ่
ฝันว่ามันหายบัดนี้ขี่รถมอไซค์นำ บัดนี้รถคันอื่นบ่เบิ่งรถ บัดนั้นรถเลยเหยียบเจ้าของแหม ตาย
ข้าตันขับรถนำหารถใหญ่
เออค่าหารถใหญ่บ่เบิ่งอันมันสี่แยกแม่นบ่แล่นผ่าเลยรถใหญ่เขาจะแล่นมา
อ่า บ่อ๋อ
เหยียบไปเลย
เหยียบแม่วาดตาย
แม่น
แม่
ฝันเมื่อคืน
คลิปนี้ทั้งเลขรถทั้งเลขคนนี่นี่
อืม
อายุเท่าไรได้ไหมวะ
อันอายุ52ปี
อายุ 52
52 ปี
52
ปี
อืม
พ.
เกิดพ.ศ.
ศ. เกิด
16
อืม
22516
อืม
แม่นี่ข้อยสิเขียนให้เป็นช็อตเป็นช็อตเด้อพี่น้องอย่าว่าเลขหลายเด้อ
อืม
อายุพ.ศ.เกิด
พ.ศ.
พ.ศ.
16อายุ 52ปีเนี่ย
16 ปาดฝันจำได้ครั้งเลยฝันคืนเดียวฝันเป็นเรื่องเป็นเล่าวยาวปานนั้นน่ะ
จำได้ นี่แหล้วขอนที่เกี้ยง
ฝัน
ฝันว่ารถเสียรถ อันรถใหญ่เสียนำหาขี่มอเตอร์ไซค์นำหาบัดนี้บ่เบิ่งว่าอันรถเขามาอันบ่บิด
เดี๋ยวสิตัดให้แต่โตท้ายเด้อพี่น้องตัดให้โตท้ายอันนี้ 337แล้วอันนี้57อันอายุแม่วาดก็52เพราะว่าสาเหตุที่ตัดแต่โตท้ายนี่เลขมันหลายเนาะ
บิดไปเขาเหยียบไปเลยแหม เหยียบไปเลย แม่นเลขมันหลายบ่อยากให้ซื้อ
เราต้องรอโค้งสุดท้ายเนาะ
บ่อยากให้ซื้อหลาย
ก็เบิ่งเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่งพี่น้อง
แม่น
มักกะจัด
เลขหลาย
แม่วาดฝันเป็นเรื่องเป็นเล่าว
เบิ่ง
ฝันว่ารถกระบะหาย เลขรถกระบะ4737แล้วฝันว่าขับมอเตอร์ไซค์ตามหารถทะเบียนรถ มอเตอร์ไซค์3057แล้วก็ฝันว่าไปนำหารถรถส้นแม่วาดตายอายุแม่วาด52ปีเกิดพ.ศ. 2516นนทิยาก็เลยตัดให้เอาตัดตัวท้ายคือ 37กับ57กับ52กับ16เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแม่วาดว่าฝันให้แล้วลงทุนนำแน่เด้อ <laughs> แม่วาดบ่มีทุนซื้อ ฝันเป็นเรื่องเป็นราวข้างให้เนาะ
อืมฝันก่อนสิแกล้งนี่
งวดว่าหันกับฝันเกี่ยวรถกระบะที่ว่าบ่ได้เว้าคลิปเนาะ
สะดุ้งตื่นขึ้น แม่นอันฝันเกี่ยวมื้อเลขออก
ออก 3ตัวเลย7
ฝันว่าเขามาขี่รถเจ้าของแล่นไปแล่นมาแหม
มันได้วนอยู่ในหันเนาะ
บ่ แม่นมื้อเลขออกเลยบ่ได้
737มันได้ออก377ป้า
แม่นเลยบ่ได้ออกอันนี้
ค่ะมัน
ฝันมื้อเลขออก
นนทิยากับปึกให้เนาะ
อืม
ไปหาอยู่ตลาดบ่พอแทนที่สิโทรสัมภาษณ์
อืม แล่นคันแล่นหาบ่พ้อไปหาอยู่เรือน
บัดนี้อนุญาตให้ไปถ่ายเฮียนแล้วบ่
จ้ะ
อืม
ฟังเด้อแป้ง
เอาจัดไปจ้ะ
เราอนุญาตไปเฮียนเดี๋ยวเราบ่เห็นอยู่ตลาดเราไปหาอยู่เฮียนเนาะ
อืม
จ้ะ
ถ้าไปหาอยู่เฮียนยังบ่เห็นเราโทรสัมภาษณ์เนาะบัดนี้
โทร
จ้ะ
เออๆโทร
สิบ่ปล่อยเลยบัดนี้
โทรบอกแม่บ้านมาหาอยู่นี่ก็ได้ บอกให้มาพี่ก็ได้
ก็จักแล้วก็ย้านเจ้ายากแหม
บ่เคยยากมันบ่ได้ขายของ
เกรงใจเนาะ
เพราะว่าพ่อใหญ่เซียงนี่ไปลานอ้อย แล้วคันเลาอยู่เรือนนี่เลาสิบ่ให้ไปไสเดะ เลาเป็นอันอิหยังเขาเอิ้นว่าหยังโรคซึมเศร้า
เอา
อืมจ้ะ
อันที่ผูกคอตายที่รถพังนั่นโรคซึมเศร้าเดะนั่นเลาสิฆ่าเจ้าของตายเดะนั่น
เอา
นั่นนนทิยามันรู้
ต้องให้ลูกให้เมียเฝ้าตลอดตอนนี้
แม่นอีปังอยู่ตลอด
เฝ้าลูกเฝ้า
แม่น
ลูกเฝ้าพ่อ
คันเลาอยู่ก็คือเราอยู่ลูกอยู่นำยาก
เกิดมาแล้วก็ใช้ชีวิตมันคุ้มเนาะคิดแต่เรื่องดีๆทำแต่เรื่องดีๆสิไปคิดหยังจั่งซั้น
แม่น ผู้เห็นบ่ผูกคอตายมื้อนั้น ผูกคอตายมาปังเห็นลูกสาวเห็นโอ้
คนสิว่าสิเกิดได้เกิดได้เกิดยากกะด้อ
อุ้ยหนูเป็น
ยาก
เกิดแล้วสิไปฆ่าตัวตายจั่งใด
โรคไหลเป็นโรคมะเร็งหนูยังบอก
เน้อ
ขาตัวตายเลย
นางอันนี้ย่างขาเดียวบ่เห็นไป
อืม
ยัง
คิดฆ่าตัวตาย
เอ
แม่น
เลยแม่แป้งแม่น้องระดาก็ได้
ยางคืออันพี่กองก่อย
คนเรา
คนเฮาเกิดมาก็ต้องสู้
นี่
หนูสิเว้าฟังเด้อโรคอันนี้โรคซึมเศร้านี่มันบ่เกี่ยวกันกับรวยกับจนเดะมันเป็นของมันเองเดะ
อืม
ประสาทร้อนบ่
เห็นบ่พ่อใหญ่เขียว รวยบ่มีหนี้มีสิน มันซึมอยู่ผู้เดียวมันสิคิดเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เดะ
มันคิดแล้วนะ
เห็นบ่เลาผูกแต่ชั้นเจ็ดลงมาบันได
อย่าบอกเด้อว่าเราตายนั่นก็ได้
พ่อใหญ่เขียว ตายแล้วเลาผูกคอตายพ่อใหญ่เขียว
อ๋อ เอาเป็นโรคอันนี้มัน
ตายแต่โดนแล้ว
โรคอันนี้บ่อยู่
เลารวยกะด้อเนาะ
บ่ให้อยู่คนเดียวตัวเนาะโรคนี้
อ๋อห้ามอยู่
บ่
อืม
คนเดียวเอาซัมพ่อแม่บาดบ่ค่อยได้ขายของ
บ่แม่นจน มันอยู่คนเดียวบ่ได้คือผูกคอตายเลย
โอ้ยคนบางครั้งเด้อสิเว้าบางครั้งเฮาว่าเฮาแย่แม่บาดคนอื่นแย่กว่าเฮาร้อยเท่าพันเท่าเยอะแยะ
อืม แม่น แม่นแม่น แม่น
ที่ว่าเขาเจ้านอนตามข้างสะพานลอยแย่ๆคนเฮาว่าเฮาแย่แล้ว
อืมแม่น อืม
คนแย่กว่าเฮาก็มี
แม่น
บ่มีดอก
อืม
สิว่า บ่มีอุปสรรคผู้ใดก็มีอุปสรรคคือกันถามว่าหนูมีหนี้บ่
แม่ แม่น
นนทิยาก็มีหนี้คือกัน
แม่นมีหนี้มีหนี้หลาย
มีหนี้ทุกคนปัญหามีบ่ปัญหามันมีทุกคนแต่ว่ามันปัญหาแตกต่างกัน
อืม บัดนี้ แม่นแม่นแตกต่างกัน
ก็มีแต่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ FC ก็คือกัน
บัดนี้โรคซึมเศร้านี่ โรคซึมเศร้านี่สิบ่อายุยืนเดะ คัน
เศร้าเว้าเถาะเว้าเรื่องเลขเถาะเว้าไปเว้ามาจะสิให้
เห็นว่าเออ อืม
FC ข่อยเบิ่งนี่ข่อยพันปิดคลิปอยู่ข่อยสิให้นำเจ้าเว้าคลิปบ่ได้ล่ะเอาพี่น้องเอาทีละกล้องแนวทางของแม่วาดงวดวันที่1มีนาคม2567เพิ่นฝันว่ารถหายนะคะฝันว่ารถหายทะเบียนรถ
<laughs>
4737ขับมอเตอร์ไซค์ตามหาเลขรถมอเตอร์ไซค์3057อายุแล้วแม่วาดนำหารถจนรถชนแม่วาดตายแม่วาดฝันว่าตัวเองตายอายุ52ปีพ.ศ.เกิด2516นนทิยาและตัดเอาแต่ตัวท้าย37 57 52 16เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
นี่
พิจารณาเด้อแม่วาดว่าให้แล้วฝันให้แล้วอย่าลืมพี่น้องซื้อนะเด้ออย่าลืมเด้อลงทุนให้แม่วาดแน่ตรงใจตัวใดก็จัดนะคะมี37
เลข อายุเจ้าของมันสิออก
57 52 16เด็กอยู่ในนี่มักอยู่ <laughs> มักตัวใดหูบ่มัก57เอ้าขอบคุณแม่วาดหลายๆที่ให้แนวทางวันนี้ให้
เลขมอเตอร์ไซค์
FC โชคดีกับแนวทางของแม่วาดนะคะมักมอไซค์
เลขมอเตอร์ไซค์มันก็ออกอยู่เว้ยว่างั้นมันเป็น30นี่เด้
5
3057
มันออก
มันออกห้า
อืมแม่นออก 05 มัน
05 50มันก็เหลือ 57กับ 30 แม่น
เดี๋ยวเพื่อเพิ่นมาบอกโชคเนาะเนาะ เพื่อเพิ่นให้โชค
บางทีโชคอาจสิมาช่วงที่เฮาขัดสนอ้าวให้
อืม
FC โชคหมานกับแนวทางของแม่วาดเด้อค่ะ